เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะของพี่คิมเองหมอมือ
ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งแล้วกันคือคิมมาชอบไปทิ้งสัมภาษณ์ไว้ทุกๆสัมภาษณ์เลยว่าคิมอยากได้บทแบบบาทแบบไม่ซ้ำกันทุกเรื่องแล้วก็ ฟ้าก็เหมือนประทานมาแล้วครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเราก็ดีใจที่ ผู้จัดนะครับผมทางไทย PBS เนี่ยเขาได้เล็งเห็นแหละว่าเฮ้ยเราเองเล่นบทขรึมได้นะเล่นบทโตได้นะหลังจากที่แบบเฮ้ยเป็นเด็ก มหาลัยบ้างแหละเป็นวิศวะบ้างแหละเป็นนู่นเป็นนี่บ้างแหละเล่นบทตลกโปกฮาขนาดแบบว่า เล่นมุกยิงโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วจู่ๆมาเรื่องนี้เนี่ยโห switch character ขั้นรุนแรงเลยซึ่งก็ทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็ ยิ่งอยากจะทำมันออกมาให้ดีให้เห็นว่านี่นะคิมเองคิมเปลี่ยน character ได้นะเป็นหมอได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงเรื่องนี้นิ่งขึ้น
มากครับดูฮะดูทรงผมผมฮะดูหน้าตาดูความเรียบร้อยของผมฮะ
พี่คิมต้องไปทำการบ้านอะไรเพิ่มไหมเพราะมันเปลี่ยนแนวเปลี่ยน character ที่คนคุ้นเคยกับเราแล้วมันเป็นหมอด้วยอ่ะ
คือการบ้านมันจะมี2 part พี่ part แรกก็คือ ทางกองถ่ายเนี่ยเขาจัดให้เราอยู่แล้วเขาให้เราไปที่โรงพยาบาลไปเวิร์กช็อปไปคุยกับคุณหมอไปเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นการใช้เครื่องมือต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือ part นั้นส่วน part ที่เราต้องกลับมาบ้านแล้วเราก็ต้องเข้าใจเองหนึ่งคือเราต้องอ่านบทให้ดีแล้วก็เข้าใจว่าตัวละครอ่ะเขาเป็นคนยังไง สร้างปมพื้นหลังว่าเขาเป็นคนลำบากนะสู้เพื่อครอบครัวนะก็เลยต้องตั้งใจเรียนมากเป็นหมอที่ระดับคุณภาพที่คนทั้งโรงพยาบาลรัก ซึ่งใน5ตัวละครเนี้ย character เนี่ยไม่เหมือนกันเพราะอย่างนั้นเราต้องเป็น character ที่ชัดมากๆก็คือเราต้องเป็นตัวละครตัวนั้นต้องนิ่ง เป็นเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจแล้วก็เป็นคนเก่งด้วยเพราะฉะนั้น ก็ต้องทำการบ้านกับตัวเองก็คือ ต้องไปเป็นตัวเขาจริงๆในช่วงวินาทีหนึ่ง
อย่างนี้มันพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับธีมมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นเนาะทั้งหมดเรื่องของความเปลี่ยนแปลงความนู่นนี่นั่นพี่คิมมีอะไรไหมในมุมของเราที่แบบเราเป็นคนรุ่นใหม่ ด้วยเหมือนกันที่เรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่แบบต้องทำความเข้าใจคนรุ่นใหม่
ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วว่าเด็กๆรุ่นใหม่อ่ะเราแสดงให้เห็นกันในทุกวันนี้อยู่แล้วว่าทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วจริงๆเราไม่กล้าก้าวล่วงเลยว่าความคิดของใครมันถูกหรือมันผิดมันอะไรอะนะเราแค่อยากจะเป็นหนึ่งเสียงแล้วการที่สนับสนุนความกล้าแสดงออกตรงนี้นะครับแล้วละครเรื่องนี้ที่เราเล่นอยู่ใน The Intern เนี่ยนะครับผมก็เป็นละครที่ชัดเจนมากๆในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นของวัยรุ่นเราจะได้เห็น part หนึ่งของเรื่องที่แบบ ตัวละครอยากเปลี่ยนแปลงระบบของหมอที่มีมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางความคิดการมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองอยู่แล้วยังไงก็ สนับสนุนครับทุกๆความคิดเห็นของทุกๆคนครับไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก
จริงๆมันเห็นตามข่าวเยอะเหมือนกันเรื่องราวของบุคลากรทางการแพทย์การอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะได้เห็นจากเรื่องนี้นะ
ใช่ ก็มีก็เราต้องบอกว่าก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละแล้วแต่ว่าทางเรื่องนี้เราก็จะแสดงให้เห็นมุมมองว่าเด็กวัยรุ่นที่อยากเปลี่ยนแปลง
พี่คิมอัปเดตตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็ เน้นถ่ายละครเป็นหลักอะครับเน้นถ่ายละครเป็นหลักเรากำลังเสพติดการเล่นละครมากเลยสนุกมากช่วงนี้หลังจากที่ไปเต้น
กี่เรื่องทำไม
ก็หลายเรื่องครับหลายเรื่องครับก็ เราถ่ายละคร หลายเรื่องหลาย character มากเลยแล้วเราก็เสพติดมันมากเลยพี่มันสนุกมากกับการเป็นคนนู้นคนนี้นะ จันทร์อังคารพุธไปเป็นบุรุษพยาบาลใช่ไหม พฤหัสศุกร์ไปเป็น องครักษ์เมื่อ500 ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ไปเป็นเด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพลินดี
สามเรื่องเลยเหรอ
ใช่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 
7 วันเลยพี่คิม
ใช่ใช่ครับ7 วันเลย
ไม่เหนื่อยเหรอพี่คิมเวลาพักหรือทำอะไรยังไงบ้างช่วงนี้หรือว่าจริงๆมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบพอมันคลายล็อกมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วมันเริ่มกลับมาเป็นปกติมันก็เลยซัดเลย
เก็บกด ใช่ครับจริงๆแล้วคิวที่เรารับเนี่ยคือทางผู้จัดการเขาก็วางแผนมาดีแหละครับแต่ว่าด้วยความที่พอโควิดมันถ่ายละครไม่ได้ทุกกองก็เลยทำให้แบบมันกองกันหมดอ่ะมันมากองกันหมดและเราเองเรา ผู้จัดการก็ถามว่าไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็บอกว่าเออเราไหวครับเราสู้อยู่แล้วเราสบายมากอยู่แล้วกับการที่ทำงานเพราะว่าเรานอนอยู่บ้านมาปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการออกไปเจอผู้คนแล้วมันดีพี่แล้ว จริงๆการเป็นนักแสดงมันเหนื่อยแค่สมองกับการใช้ความรู้สึกแหละ อยู่กองสบายมีคนทำข้าวให้กินอยู่ไม่ต้องมานั่งสั่งแก๊ปกินที่บ้านแกะถุงเองโอ้โหสบายอยู่กองอะมีแต่คนดูแล
ถามแบบอมรินทร์ไม่หาคนมาทำให้กินอ่ะ
ฮะ
ไม่หาคนมาทำให้กินอ่ะ
อ๋ออมรินทร์ชอบถามแบบนี้เหรอ
ไม่รู้ดอก
<laughs> อันดับแรกต้องหาเงินก่อนนะครับผมเพราะว่าเราต้องมีเงินก่อนครับ เรามีเงินปุ๊บเราจะทำอะไรก็ได้ครับผมมีเงิน งั้นต้องตั้งใจทำงานครับ
เหนื่อยไหมพี่คิมอยากหาจังหวะเวลาตัวเองให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนบ้างไหม7 วันทำงานติดติดกัน
จริงๆมันมีเวลาพักผ่อนพี่บางทีบางวันมันก็ซีนเดียว2ซีนกลับไปนอนอะไรอย่างเงี้ยครับได้ออกจากบ้านเนี่ยคือการพักผ่อนของผมพี่เชื่อไหมผมไม่ได้พูดโอเวอร์นะแต่ว่าการออกจากบ้านคือการฮีลใจผมการอยู่บ้านคือการทำร้ายร่างกายของผมเพราะว่าผมจะเล่นเกมหรือไม่ก็ดูบอลยันเช้าครับ การออกมาทำงานคือทำให้ผมนอนเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ติดเกมติดเกมติดเกม
ติดเดี๋ยวติดเกม ยังไงทั้งเล่นกันแบบกี่ชั่วโมงต่อวันนู่นนี่
ก็เล่นเล่นถ้าเกิดว่าอยู่หน้าคอมก็24 ชั่วโมงครับ กินข้าวหน้าคอม หลับหน้าคอมอะไรหน้าคอมเต็มที่เลย
คุณแม่ไม่ว่า เติมไม่เคยเติมเห็นเขาบอกก่อนหน้านี้ดาราเติมเกมกันเยอะเติมเกมเยอะป่ะ
แม่ไม่ว่าดิผม โอ้มีครับมีอยู่
พี่คิมเติมไปเยอะไหม
ผมไม่ผมอะใช้เงินไปกับเกมเยอะกว่าเสื้อผ้าอืมใช่
แต่ถือว่าเป็นความการพักผ่อนคลายของเรา
ใช่ครับก็ชีวิตอะเราอะเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเจ๋งมากตรงที่แบบแฟนคลับอะเขาชอบซื้อเสื้อผ้ามาให้ เราบ้านเรามีเสื้อผ้าเยอะมากเลยไม่เคยต้องซื้อใส่เองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับรองเท้าอะไรแน่นเป็นดงเป็นเนมก็ซื้อมาให้หมดเขาใจดีกับเราเขาอยากให้เราแต่งตัวดีๆเราก็เลยคิดว่าโหชีวิตเรานี่มันประหยัดมากเลยนะแบบไม่ต้องใช้เงินอะไรเลยพอได้มารู้จักกับคำว่าเกมเนี่ย เริ่มลำบากแล้วครับต้องออกมาทำงานหาเงินแล้วพี่ เพราะว่าหาเงินเติมเกมครับ <laughs> เออ
ได้เยอะเลย หลังจากนี้จะได้ติดตามอะไรได้ยังไงได้อีกบ้างของพี่คิมเอง
ก็สามารถติดตามได้ในเกมเฮ้ยไม่ใช่มันโหเคิร์มมาดิ ก็ติดตามใน IG คิมละกันแล้วก็เพจของค่ายด้วยนะครับ Star Hunter Entertainment เนี่ยเข้าไปดูมันก็จะมีตารางงานอัปเดตแหละแล้วก็เวลาคิมจะไปงานอะไรคิมก็จะโพสต์ใน Twitter เองก็ดีหรือว่าจะเป็นทางโซเชียลของคิมครับ
ละครเร็วๆนี้ด้วย
ได้ละครตอนนี้ก็ติดตามได้นะที่ยังมี on air อยู่ตอนนี้เนี่ยที่ยังไม่จบไปก็มีเรื่องโค้ชเฟนโค้ชแฟนทุกวันพฤหัสนะไปติดตามกันได้แล้วก็เจ้าหญิงหลงยุคก็เสาร์อาทิตย์นะครับผมก็ดูกันได้รวมถึงThat's My Candy วันอาทิตย์เหมือนกันครับผมฝากติดตามครับ
รับให้ทุกจ็อบแล้วค่ะ
อ้าวแล้วยังไงเมื่อกี้เราก็ไม่พูดเลย
อะไรนะ
ฝากผลงาน
ที่